I got a bottle of Patron and some Lysol.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่วิเอรี่แนะแมนยูซิลตัวลุกกันโชพร้อมยกให้เป็นนิวจอร์จเบสคริสเตียนวีเอรี่อดีตดาวยิงทีมชาติอิตาลีออกปากแนะนำแมนยูไนเต็ดอย่าลังเลในการทุ่มเงินคว้าตัวควิซ่าคาวาลัสเคเลียปีกทีมชาติจอร์เจียของนาโปลีไปเสริมทัพในตลาดรอบหน้าบอกตัวนี้ทีเด็ดสิบเอ็ดย่านน้ำแบบที่จะทำให้แฟนๆต้องคิดถึงตำนานอย่างจอร์จเบสปีกหน้าหล่อยุคโบราณเลยทีเดียวคาวาลัสเคเลียกลายเป็นดาวเด่นของทัพนาโปลีว่าที่แชมป์กันโชซีเรียอิตาลีซีซั่นนี้อย่างเซอร์ไพรส์วงการภายหลังเพิ่งย้ายมาปีแรกในฐานะแข้ง no name จากดีนาโมบาตูมีสนนราคาอยู่ที่ สิบ ล้านยูโรเท่านั้นแต่ทั้งยิงทั้งจ่ายกระจัดกระจายนะครับโดยกดไปแล้ว สิบสาม ประตูในทุกรายการที่ลงเล่นล่าสุดตัวริมเส้นวัย ยี่สิบสอง ปีเพิ่งซัดไปอีกหนึ่งประตูงามๆใส่อาตาลันตาก่อนทีมชนะ สอง ประตูต่อศูนย์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาวิเอร่ากล่าวกับโบโบทีวีว่าลูซาโนสปาเลตติไม่ได้พูดถึงบางอย่างที่เขาควรพูดที่เขาบอกว่าคิมมีแจคือกองหลังที่ดีที่สุดในโลกส่วนประตูของคาวาลัสเคเลียอยู่ในระดับเดียวกับมาราโดน่าลูกที่เขายิงมันบ้าบอสุดๆไปเลยถ้าเขาย้ายไปยังแมนยูไนเต็ดช่วงเวลาของจอร์จเบสจะย้อนกลับมาสู่ที่นั่นสวารัสเคเลียคุณภาพไม่ต่างไปเลยผมแทบรอให้ถึงวันพุธไม่ไหวเพื่อจะได้เห็นนาโปลีลงสนามอีกเกมทั้งนี้หลังย้ายมาด้วยค่าตัวแค่สิบล้านยูโรแล้วระเบิดฟอร์มสร้างผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องแบบนี้นะครับคาดว่าค่าตัวของคาวาลัสเคเลียณตอนนี้พุ่งไปถึงไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านยูโรแล้วไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับไม่รอแล้วผีแอบถกนาโปลีหวังซิลโอซิมเฮมฟุตบอลอินไซเดอร์เว็บลูกหนังกระพือข่าวว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ติดต่อไปยังนาโปลีเพื่อพูดคุยถึงโอกาสการกระชากลายเซ็นของวิกเตอร์โอซิมเฮมกองหน้าเนื้อหอมหัวหอกไนจีเรียทำผลงานสุดหรูยิงไป สิบเก้า ประตูกับ ห้า แอสซิสต์จาก ยี่สิบสอง เกมที่ลงสนามในฤดูกาลนี้พร้อมพาทีมรั้งตำแหน่งจ่าฝูงสบายใจเฉิบสัญญาของโอซิมเฮมจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบห้า อย่างไรก็ดีดูเหมือนว่าทีมดังจากเนเปิลต้องเผชิญความยากลำบากในการเก็บเขาไว้ล่าตะข่ายในซีซั่นหน้ารายงานอ้างว่าแมนยูไนเต็ดเดินหน้าหากองหน้าตัวเป้ามาเสริมทัพในซีซั่นหน้ากำลังวางเป้านำโอซิมเฮมมาเสริมแกร่งในช่วงซัมเมอร์นี้มีการระบุด้วยว่าทีมดังจากพรีเมียร์ลีกทำการติดต่อไปยังนาโปลีเพื่อพูดคุยถึงโอกาสในการย้ายทีมแต่ดูเหมือนว่านาโปลีต้องการค่าตัวไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านยูโรและเชลซีคืออีกหนึ่งสโมสรที่กำลังตกเป็นข่าวอย่างหนักกับหัวหอกวัย ยี่สิบสี่ ปีซึ่งอาจเป็นดราม่าการย้ายสังกัดที่สำคัญอีกคนในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้โอซิมเฮมย้ายจากลิวมาอยู่กับนาโปลีตอนซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบ ด้วยราคา เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรนะครับก่อนยิงไป สี่สิบเก้า ประตู สิบสี่ แอสซิสต์จากทั้งหมด แปดสิบเก้า นัดที่ลงเตะรวมทุกรายการ แมนยูยังหวังคว้าตัวแฮร์รี่เคนล่าตะข่ายสู้ศึกฤดูกาลหน้า สกายสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อนำของเมืองผู้ดี ประโคมข่าวว่าแมนยูไนเต็ดสโมสรดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังคงให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับแฮร์รี่เคนกองหน้ากัปตันทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปล่าตะข่ายในซีซั่นหน้า รายงานข่าวอ้างว่าทีมแมวมองของแมนยูไนเต็ดติดตามฟอร์มการเล่นของเคนมานานแล้ว ตั้งแต่สมัยยุคของโอเล่กุนนาร์โซลชายังเป็นกุนซือ แม้ปีนี้ปีศาจแดงจะเปลี่ยนโค้ชมาเป็นเอริกเทนฮากแต่ดาวยิงวัย ยี่สิบเก้า ปีก็ยังคงเป็นเป้าหมายลำดับแรกเช่นเดิม ศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษเหลือสัญญากับท็อตแนมฮอตสเปอร์ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เท่านั้น และยังไม่มีการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ออกไปแต่อย่างใด ซึ่งก่อนหน้านี้ทัพไก่เดือยทองเคยยืนกรานอย่างหนักแน่นว่าจะไม่ขายแฮร์รี่เคนออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ ไม่ว่าพวกเขาจะจบอันดับที่เท่าไหร่ในพรีเมียร์ลีกก็ตาม ขณะที่แมนยูไนเต็ดหวังว่าการได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า จะทำให้แฮร์รี่เคนอยากย้ายมาเล่นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดมากขึ้น เนื่องจากสเปอร์ยังไม่มีสถานะที่ชัดเจนว่าพวกเขาจะจบท็อปโฟร์หรือไม่ ผลงานของแฮร์รี่เคนในปีนี้นะครับซัดไปแล้ว ยี่สิบสอง ประตู และ สี่ แอสซิสต์จาก สามสิบแปด เกมรวมทุกรายการให้กับสเปอร์ในซีซั่นนี้ปิดท้ายกันที่เปิดทางย้ายทีมเอเย่นขอลาซิโอลดค่าตัวมิลินโควิชซาวิชเหลือ สามสิบห้า ล้านปอนด์กัสเซต้าเดโลสปอร์ตแท็บลอยเมืองพิซซ่าปูดข่าวว่าตัวแทนของเซอร์เกมิลินโควิชซาวิชกองกลางของลาซิโอกำลังต่อรองให้ลดค่าตัวเหลือเพียง สามสิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้น ดาวเตะทีมชาติเซอร์เบียได้ตกเป็นข่าวการย้ายทีมออกจากกรุงโรมมานานหลายปีแล้ว อย่างไรก็ดีจนถึงตอนนี้เขาก็ยังอยู่กับสโมสรต่อไป นับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับอินซีฟ้าขาวลาซิโอเมื่อปี สองพันสิบห้า เขาลงสนามไปแล้ว สามร้อยยี่สิบแปด เกม พร้อมทำ หกสิบสี่ ประตูกับ ห้าสิบเก้า แอสซิสต์ มิดฟิลด์วัย ยี่สิบแปด ปีเหลือสัญญาอีกเพียง สิบแปด เดือนเท่านั้น ซึ่งลาซิโอพยายามเจรจาต่อรองให้เขาขยายสัญญาใหม่ออกไป อย่างไรก็ดีหากสุดท้ายแล้วมิลินโควิชซาวิชไม่ยอมตกลงต่อสัญญา มีความเป็นไปได้นะครับว่าลาซิโออาจจะต้องตอบรับข้อเสนอ สี่สิบสี่ ล้านปอนด์ ปล่อยเขาออกไปดีกว่าเสียไปฟรีๆในปีหน้า โดยรายงานระบุว่าตอนนี้ตัวแทนของนักเตะกำลังผลักดันให้ลาซิโอลดราคาจากจำนวนดังกล่าวลงมาอีก เพราะเชื่อว่าค่าตัว สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า ล้านปอนด์น่าจะสมเหตุสมผลมากกว่า แมนยูไนเต็ดคือหนึ่งในสโมสรที่สนใจอยากได้แข้งเซิร์ฟไปร่วมงาน โดยมีอีกหลายทีมอย่างจูเวนตุส นิวคาสเซิลยูไนเต็ด และเวสต์แฮมยูไนเต็ดกำลังจับตาสถานการณ์อยู่เช่นกัน และนี่ก็คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้าของวันที่ สิบหก มีนาคม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แอดมินกราบสวัสดีครับ
Let's go. If you're ready, let me know. Let me know. Let me know.